สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็ได้เหรียญเจริญพรเลื่อนสมณศักดิ์ของหลวงพ่อทองสุขรัฐเมโท วัดหนองค้อนะครับผมเทวดาเดินดินแห่งจังหวัดระยองนะครับ หลวงพ่อทองสุขนี่อยู่ที่วัดหนองค้ออำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะครับผม อันนี้ก็เป็นเหรียญลุ้นเนื้อนะครับนี่ครับลุ้นเนื้อลุ้น รายการลุ้นนะครับนี่ยังไม่ได้แกะสีนะครับเดี๋ยวเราจะมาแกะดูพร้อมๆกันนะครับ ว่าจะได้เป็นเนื้ออะไรเลขอะไรนี่ครับ ก็ขอให้ได้เนื้อที่สวยเลขที่สวยนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะมาแกะรายการลุ้นเนื้อกันดูเลยนะครับ มาแกะพร้อมๆกันนะครับผม ของแท้แน่นอนจากวัดนะครับผม สำหรับที่ใครที่สนใจรุ่นไหนติดต่อสอบถามมาได้นะครับผม ถ้ามีเดี๋ยวผมจะหาจัดส่งให้นะครับผม ราคาตกลงคุยกันได้นะครับ ขออภัยนะครับเมื่อกี้กล้องขยับไปนิดหนึ่งนะครับ เราจะมาแกะ ลุ้นเนื้อลุ้นโชคไปพร้อมๆกันนะครับ อืมครับ แกะไปพร้อมๆกัน ขอให้ได้เนื้อที่สวยรายการที่สวยนะครับ นี่ก็เป็นการแกะสติกเกอร์มาก่อนนะครับสติกเกอร์ของทางวัดนะครับ เดี๋ยวแปะไว้ที่นี่ก่อนนะครับ กรรไกรมาแกะ ขอบซีลก่อนนะครับ แกะขอบซีลไปด้วยกันครับ ของแท้แน่นอนนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับรายการนี้ นี่ครับ เดี๋ยวให้ดูกันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็จะออกมาเป็น กล่องแบบนี้นะครับผม ของแท้จากทางวัดนะครับ เราค่อยๆเปิดดูกันเลยนะครับ จะได้เนื้ออะไร อันนี้ก็เปิดนี่เอามานี่ก่อนนะ ค่อยๆลุ้นนะครับผม สี เนื้อมันปูหรือเปล่าครับ โอ้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับ ครับ อันนี้เป็นเนื้อทองแดงมันปูนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณที่กดติด อย่าลืมกับกดติดตามกด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ สีแดงมันปูก็สวยนะครับ ดูเข้มขลังดีนะครับ นี่ครับขอบคุณและสวัสดีครับ